วันที่ 25 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะ ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ นางนันทิยาวงศ์วานิช ประธานจัดงาน กรรมการอำนวยการสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ส่งมอบรถเข็นวีลแชร์จำนวน 30 คัน และผ้าอ้อมสำเร็จรูปผู้ใหญ่จำนวน 60 ชุด ตามโครงการสภาสตรีปันสุขบรรเทาทุกข์ด้วยวีลแชร์ โดยนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนางจิราภรณ์โมสิกรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีรับมอบ
เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหา 2566 ดังนั้น สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์จึงได้จัดทำโครงการสภาสตรีปันสุขบรรเทาทุกข์ด้วยวีลแชร์ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มประชาชน ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้พิการช่วยเหลือตนเองไม่ได้ คนไทยทุกเพศทุกวัยทุกหมู่เหล่า ขอขอบพระคุณท่านสุกัญญาประจวบเหมาะ ท่านประธานสภาสมาคมแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้กรุณาเดินทางมาพร้อมกับคณะกรรมการอำนวยการ เพื่อมอบรถวีลแชร์และผ้าอ้อมสำเร็จรูปในวันนี้
ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานมอบ รถเข็นวีลแชร์ผ้าอ้อมสำเร็จรูปผู้ใหญ่ในโครงการสภาสตรีปันสุขบรรเทาทุกข์ด้วยวีลแชร์ ของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ในวันนี้ ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรง กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับสภาสมาคมสตรีให้อยู่ใน พระ ราชินูปถัมภ์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2504 สภาสมาคมสตรีแห่งชาติขอน้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้
ผมในนามชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนต้องขอขอบคุณสมาคมสภาสตรีแห่งชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มามอบ สิ่งของดังกล่าว แล้วก็ได้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงและขอให้กิจกรรมที่ท่านทำได้ นะครับ ทำให้ท่านมีสุขภาพ ท่านและคณะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง นะครับได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนตามเจตนารมณ์ ของสมาคมสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์
โครงการสภาสตรีปันสุข บรรเทาทุกข์ด้วยวีลแชร์ จัดขึ้นเพื่อสืบสานรักษาต่อยอด พระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมุ่งมั่นให้คนไทยทุกเพศทุกวัย ทุกหมู่เหล่า ในการบรรเทาความเดือดร้อน ให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้พิการเดินไม่ได้ ผู้ป่วยติดเตียง และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหาคม 2566 และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 ต่อจากนั้นคณะเดินทางร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำโดยนางจิรพรโมสิกรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน หน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน สมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่บ้านเลขที่ 153 หมู่ 2 บ้านป่าปุ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เยี่ยมและมอบรถเข็นวีลแชร์ แก่นายองค์นุชนันท์อายุ 81 ปี ผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ข้อเข่าเสื่อม ขาทั้งสองข้างอ่อนแรง มีโรคประจำตัว ครอบครัวมีฐานะยากจน และไม่สามารถประกอบอาชีพได้